สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ วันนี้คุณนันทิวัฒน์ สามารถเนี่ยได้ออกมาพูดถึงเรื่องราวการอดข้าวประท้วง โดยไทยโพสต์ได้พาดหัวอย่างนี้ครับบอกว่าอดีตบิ๊กข่าวกรองเตือนน้องอดข้าวประท้วงยึดทางสายกลางอย่าสุดโต่ง เริ่มต้นอย่างนี้นะครับ นายนันทิวัฒน์ สามารถซึ่งเคยเป็นเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ และเคยเป็นรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติได้มีการโพสต์ข้อความลงไปใน Facebook นะครับโดยให้หัวข้อเรื่องว่า ใจอย่ามืดบอด เนื้อหาใจความบอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่า เห็นข่าวน้องเขาอดข้าวประท้วงแล้วเนี่ยไม่สบายใจครับ อยากจะเตือนสตินะครับ อย่าอดข้าวเลยครับกองเชียร์ก็อย่ายืนหยุดขังเสียเวลาครับ ยืนให้ตายก็ปล่อยตัวไม่ได้ กระบวนการยุติธรรมเนี่ยมีช่องทางมีกลไกในการทำงาน ศาลของไทยเราใจดีนะครับยึดมั่นในเรื่องการปล่อยตัวคนผิดสิบคนดีกว่าลงโทษคนถูกหนึ่งคนจนชาวบ้านในกระบวนกระแซงแซ่แหละครับว่ากระบวนการยุติธรรมของไทยมันอ่อนแอบ้างอะไรบ้างศาลไม่ได้ห้ามการประกันตัวนะครับใช้สิทธิประกันตัวก็จบเรื่องไปแล้ว แต่ต้องทำตามเงื่อนไขของศาลอย่าขอถอนประกันตัวเองอย่างที่เกิดขึ้น อย่าลืมนะครับทุกปัญหาเนี่ยมันมีทางออกอยู่เสมอแหละครับอย่าประชดชีวิตและสังคมด้วยการเอาหัวไปชนฝาเลยครับมันมีแต่จะเจ็บตัวและเดือดร้อน ยึดทางสายกลางอย่าสุดโต่งความสุดโต่งไม่ใช่หนทางแห่งความสำเร็จนะครับใจมืดบอดซะแล้วเนี่ยแสงสว่างใดๆก็มองไม่เห็นแล้วครับ